อาการนี้เป็นอาการของ การเข้าทำลายไรขาว ไรแดง และจำพวกเพลี้ยตัวอ่อนนะครับจำพวกเพลี้ยปากดูดทุกชนิด ซึ่งมีพี่น้องส่งภาพนี้มาให้ผมดูว่า อาการมันเกิดจากอะไรครับบ่าวต้น เพลี้ยไฟหรือเปล่าครับ มันไม่ใช่เพลี้ยไฟนะครับ คืออาการลักษณะนี้เนี่ย ใบห่อ เรียว คว่ำลงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวพริก หรือพืชอื่นๆเนี่ย อาการนี้เกิดจากจำพวกไรขาว ไรแดงจำพวกหวีจำพวกเพลี้ยตัวอ่อนนะครับ แต่ในถั่วฝักยาวที่พี่น้องเห็นอยู่นี้ ซึ่งมีพี่น้องแชร์ภาพส่งภาพมาให้ผมดูนะครับ นี่คือไรขาวครับ บวกไรแดง ผสมกับเพลี้ยตัวอ่อนหรือเพลี้ยดำนั่นแหละครับ รักษาได้ไหม กำจัดได้ครับ ขนาดนี้เนี่ย รักษาได้ เอาอยู่นะครับ แต่ต้องใช้ยาให้มันถูก ให้มันถูกกับแมลงนะครับ ซึ่งถ้าเป็นยาแบบพื้นๆเนี่ย ถ้ามันเป็นมากขนาดนี้นะครับ มันจะเอาไม่อยู่ คือยาแบบพื้นๆเนี่ย ในกรณีที่มันยังมีอาการไม่เยอะ เป็นไม่มาก หรือฉีดป้องกันนะครับ จำพวกอิมิดาโคลพริด นะครับจำพวกนี้เนี่ย ได้ แต่ถ้ามันเป็นเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย มันต้องใช้ยา ไรโดยตรงนะครับ ยาไรมันก็มีหลายกลุ่ม แต่กลุ่มที่ผมใช้เนี่ย เป็นกลุ่มยี่สิบเอ็ดนะครับ ไพริดาเบนครับ เป็นยาไรโดยตรง ไพริดาเบน เป็นชื่อสามัญนะครับ ส่วนชื่อยี่ห้อ มันก็มีมากมายหลายยี่ห้อตามแต่บริษัทนั้นๆผลิตออกมานะครับ แต่ตัวตั้งสารยาเนี่ย ก็คือไพริดาเบน ชื่อสามัญนะครับ ยานี้เป็นยาไรโดยตรงครับ ฉีดพ่น กำจัดไรทุกชนิด ฉีดช่วงเช้าก็ได้ ช่วงเย็นก็ดีนะครับ หรือพี่น้องจะแยกฉีด หรือจะผสมกับ จำพวกสารอื่นๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเห็นผลไวนะครับ ถ้ามันเป็นมากขนาดนี้เนี่ย ให้พี่น้องแยกฉีด ฉีด ไพริดาเบนตัวเดียวไปเลยนะครับ เน้นว่าต้องฉีด ช่วงเย็น หรือไม่ก็ช่วงเช้านะครับถ้าเป็นช่วงอื่นไม่ต้องฉีด ค่อนข้างที่จะได้ผลน้อยนะครับ จะให้ได้ประสิทธิภาพมากสุดเห็นผลดีที่สุดเนี่ย ก็อยู่ที่ช่วงเย็นกับช่วงเช้านะครับ ระยะเวลาในการฉีด ถ้ามันเป็นเยอะขนาดนี้นะครับ จะฉีดวันเว้นวันก็ได้ประมาณสามครั้งนะครับ หรือสองวันครั้ง นะครับ ฉีดไปเลยครับ ติดกันสามรอบนะครับ ติดกันสามรอบ หลังจากสามรอบเสร็จ ให้พี่น้องสลับตัวยาครับ ไปสลับกันกับอิมิดาโคลพริดก็ได้นะครับอะซีทามิพริดก็ได้ ไปสลับนะครับ สลับรอบหนึ่งอะซีทารอบหนึ่งเนี่ย แล้วกลับมาใช้ไพริดาเบนอีกรอบหนึ่งนะครับ สลับกันครับ หลักการใช้ยาเนี่ยอย่าใช้ซ้ำเกินสามรอบ มันจะทำให้เจ้าพวกแมลงเจ้าพวกเพลี้ยต่างๆเนี่ยมันดื้อยานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสลับยานะครับ ฉีดซ้ำได้ไม่เกินสามครั้งนะครับ คือยาตัวเดียวเนี่ยฉีดซ้ำสามรอบได้ หลังจากสามรอบไปให้พี่น้องฉีดสลับกับตัวอื่นนะครับ โรคของถั่วฝักยาวมันก็เหมือนกับโรคพืชอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลยาก เจอปัญหาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกราใบสนิมอย่างนี้นะครับ พวกแมลงอื่นๆ คือมันเยอะครับ พืชทุกชนิดเนี่ยที่ปลูกหน้าฝน ถ้าปลูกได้ดูแลได้นะครับ ราคามันก็ดีพอได้คุ้มค่าเหนื่อยกับหน้าฝนนะครับ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยพืชผักทุกชนิดมันจะมีน้อย น้อยกว่าหน้าแล้งนะครับ น้อยกว่าฤดูอื่น พอผลิตผลมันน้อย ราคามันก็ย่อมที่จะดีขึ้นนะครับ แต่พอมันถึงหน้าแล้ง หน้าที่ไม่มีฝน ฤดูที่เสร็จจากไร่จากนาเนี่ย พี่น้องของเราโดยส่วนใหญ่ก็จะปลูกนะครับ คือจะปลูกในที่นาบ้างอะไรบ้างเนี่ย มันก็จะเพิ่มปริมาณ เพิ่มผลผลิตที่เยอะ พ่อค้าแม่ค้าคนกลางเนี่ย ก็จะกดราคาเรานะครับ คือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะไปขายส่งที่ตลาดใหญ่ เขาก็อาจจะได้ราคาที่อยู่ได้นะครับ คุ้มค่าเหนื่อย คุ้มค่าที่เขาวิ่ง แต่สำหรับเราชาวสวนที่ปลูกเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับ เหนื่อยกว่าเดิม เพราะว่าราคาเนี่ยมันแทบจะไม่คุ้มค่าปุ๋ยค่าแรง ค่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราลงทุนไปนะครับ แต่เนื่องจากว่าเราเป็นเกษตรกรนะครับ เราต้องปลูก เราก็ปลูกทุกปี เพราะอาชีพของเราเนี่ยหลายๆท่านรวมถึงผมด้วยเนี่ย คือเสร็จจากหน้านา เราก็มาปลูกพืชผักต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาว พริก มะเขือ พวกแตงกวาฟักทอง และอื่นๆนะครับ เพื่อเป็นรายได้ในช่วงว่างจากหน้านานะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องชาวสวนทุกทุกท่าน สู้ๆกันนะครับ ไม่ว่าราคาจะขึ้นจะลงจะมากจะน้อย ก็สู้กันไปนะครับ เพราะถึงยังไงมันก็ยังดีกว่าเราไม่มีอะไรทำนะครับ พี่น้องที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคพืชนะครับ ทุกชนิดรวมไปถึงผลไม้ยืนต้น เกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยใช้ยานะครับ เจอแมลงเจอเพลี้ยเจอหนอน ฝากคำถามไว้ เม้นไว้ที่ใต้คลิปนะครับ มีเวลาผมก็จะมาตอบคำถามให้กับพี่น้องทุกทุกท่านที่เจอปัญหานะครับ เกี่ยวกับโรคพืช เกี่ยวกับแมลง เกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยใช้ยานะครับ คือโรคของพืชเนี่ยมันมีมากมายหลายโรคนะครับ คือถ้าลงรายละเอียดทุกโรค ทุกแมลงเนี่ยพูดกันทั้งวันมันก็ไม่จบนะครับ เพราะมันมีเยอะ มันมีเยอะมากๆนะครับ เก็บเล็กเก็บน้อยนะครับโรคใหญ่โรคน้อยแมลงโอ้โหนะครับ ผมก็จะทยอยลงนะครับ ทีละโรค ทีละโรคสองโรคทีละแมลงสองแมลงนะครับ ไปเรื่อยๆวนกันไปนะครับ จนกว่ามันจะครบ ทุกโรคทุกแมลงทุกเพลี้ยให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ คือจะพูดคลิปเดียวเนี่ยมันไม่หมดแน่นะครับ ใช้เวลาทั้งวันก็ไม่หมดนะครับ ถ้าจะพูดถึงเกี่ยวกับโรคของพืชศัตรูของพืชทุกชนิดนะครับ พี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยใช้ยานะครับ หรือมีข้อสงสัยเรื่องไหนที่เกี่ยวกับการเกษตร ฝากคำถามไว้ที่ใต้คลิปนะครับ มีเวลาผมก็จะรีบมาตอบให้กับพี่น้องทุกทุกท่านนะครับ ขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จในการทำเกษตรทุกชนิดนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ